ครับสวัสดีครับนักศึกษาแผนกวิชาช่างไฟฟ้าทุกคน และก็ผู้ที่สนใจในเรื่องของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรง นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาทดลองใบงานกัน ในเรื่องของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงแบบกระตุ้นด้วยตนเอง แบบขนานนะครับหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือ DC Shunt Generator วัตถุประสงค์ของ ใบงานนี้ก็คือเพื่อให้นักศึกษานั้น สามารถที่จะต่อวงจร เครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรง แบบกระตุ้นตัวเอง แบบขนานนะครับ ได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยนะครับ และก็สามารถอธิบายลักษณะ การทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงแบบขนานได้ เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับเรามาดูกันว่า ใบงานนี้ ใช้เครื่องมือและอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับไปกันเลยนะครับ ครับสำหรับ เครื่องมือและอุปกรณ์ในการทดลองวันนี้นะครับก็ประกอบไปด้วยนะครับอันที่1ก็คือ แหล่งจ่ายไฟนะครับ supply นะครับ วันนี้จะใช้ในส่วนของแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ ก็เพื่อที่จะใช้สำหรับการจ่ายให้กับ มอเตอร์ที่จะมาขับเครื่องกำเนิดนะครับ มอเตอร์ที่จะใช้วันนี้นะครับก็จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า กระแสสลับนะครับ เป็น induction motor นะครับ3เฟสนะครับ วงจรของวันนี้จะต่อเป็นแบบ เดลต้านะครับเดลต้า อันนี้คือ มอเตอร์3เฟสที่จะใช้ขับนะครับ เครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงที่จะใช้วันนี้ก็คือ DC ชั้น หน้าตา ชุดทดลองจะเป็นลักษณะนี้เพราะว่าจะมี แจ็คสำหรับเสียบตัวขับและตัวถูกขับนะครับจะประกอบกันอยู่บนแท่นนะครับมีชื่อว่า mounting frame นะครับนะต่อไปนะครับก็ จะเป็น อันนี้คือโวลต์มิเตอร์นะครับ โวลต์มิเตอร์เนี่ย เป็นของ เอเวนะครับ สามารถที่จะ วัดได้ทั้งไฟฟ้ากระแสตรงและก็กระแสสลับนะครับ สีแดงๆแถวบนเป็นกระแสตรงนะครับสามารถวัดแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงได้ตั้งแต่ 30 100 แล้วก็ 300 แล้วก็ 600 โวลต์นะครับ DC นะครับ ใช้วัดได้ไม่เกิน 600 DC นะครับกระแสสลับก็เช่นกันครับสามารถวัดได้ ไม่เกิน 600 โวลต์นะครับการวัดแรงดันนะครับไฟฟ้ากระแสตรงต้องคำนึงถึงขั้วนะครับขั้วบวกและก็ขั้วลบส่วนกระแสสลับก็ สีดำก็ถือว่าเป็น common กันแล้วกันหรือว่า neutral กันแล้วกันนะครับนะอันนี้คือโวลต์มิเตอร์นะครับ ส่วน อีกอันนึงครับที่จะต้องใช้ก็คือแอมมิเตอร์นะครับแอมมิเตอร์ของเอเวเช่นกันนะครับ นะ แอมมิเตอร์เนี่ยสามารถวัดได้ทั้งกระแสตรงแล้วก็กระแสสลับ นะครับ นะ แถวบนนะครับจะวัดกระแสตรงนะครับวัดได้ตั้งแต่ ย่าน 0.3 1 3 แล้วก็ 10 แอมป์ไม่เกินนี้นะครับกระแสก็สลับก็อยู่แถวล่างนะครับอันนี้คือแอมมิเตอร์ยี่ห้อเอเวนะครับ ทีนี้นี่คืออุปกรณ์ในการทดลองนะครับ เราก็จะมาดูกันเลยว่า เราจะ ต่อวงจรตาม ลำดับขั้นการทดลองในใบงาน ดังต่อไปนี้นะครับ ครับลำดับแรกนะครับในการ ทดลองตามใบงานนะครับต่อมอเตอร์ 3 เฟสนี้ให้เป็นแบบเดลต้านะครับเริ่มเลยนะครับก็คือเราจะต่อเสียบแจ็คที่ U1 W2 นะครับ แล้วก็ V1 แล้วก็ U2 นะครับ และก็ W1 V2 นะครับ อันนี้คือการต่อแบบเดลต้าเสร็จแล้วเราก็จะจ่ายไฟให้กับ มอเตอร์ตัวนี้ด้วยไฟ 3 เฟสนะครับ ครับต่อไปนะครับเราก็จะมาต่อ วงจรเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรง แบบกระตุ้นด้วยตนเองนะครับแบบขนานนะครับ DC Shunt Generator นะครับนะตามรูปที่ 2.1 นะครับในใบงานนะครับ มาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็จะต่อ ที่ Armature ก่อนนะครับที่ขั้ว C1 นะครับไปที่ DC โวลต์นะครับที่ขั้วบวกแล้วก็ ที่ขั้ว B2 ครับ B2 ไปที่ขั้วลบของโวลต์มิเตอร์นะครับนะ ขั้วลบของโวลต์มิเตอร์ ตั้งย่านวัดไว้ที่ 100 นะครับ100 โวลต์ DC นะครับอันนี้คือในส่วนของ Armature ที่จะเป็นตัวสร้างแรงดันนะครับ ทีนี้เราก็จะมาต่อในส่วนของขดลวดขนานนะครับตัวสร้างสนามแม่เหล็กนะครับ เราจะต่อ จุดต่อคือขั้ว E1 นะครับมาที่ E1 นะครับมาที่ C1 นะครับ C1 ครับ เอาขดลวดขนานมาต่อค่อม Armature นะครับ จากนั้น ถ้า ปกติแล้วเราก็จะต่อ E2 มาค่อม B2 เลย แต่ว่าในใบงานเนี่ย เขาให้ต่อตัวต้านทานปรับค่าได้อนุกรมกับขดขนานนะครับเพราะฉะนั้นและอีกอย่างหนึ่งเราต้องวัดค่ากระแสด้วยเพราะฉะนั้น ก็เลยเอาแอมมิเตอร์นะครับมาต่อ อนุกรมนะครับ อนุกรม กับขดลวดขนาน นะครับ และก็ตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับ นะ มีจุด E นะครับ E แล้วก็ L จุด L บวกนี้จะไปที่ B2 นะครับ B2 แค่นี้เองครับนะแค่นี้เองใช้สายไฟไม่มากครับ 6-7 เส้น นี่คือ การต่อวงจรเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงแบบกระตุ้นด้วยตนเองแบบขนานนะครับแบบขนาน เดี๋ยวเสียบเสร็จแล้วนะครับเราก็ตั้งขึ้นครับนี่คือแอมมิเตอร์นะครับตั้งย่านวัดไว้ที่1แอมป์1แอมป์นะครับ1แอมป์ ส่วน ทางด้านนี้นะครับก็คือโวลต์มิเตอร์นะครับโวลต์มิเตอร์ครับผมจะตั้งไว้อย่างนี้เลยนะครับ นะ สายอาจจะระยงระยางนิดนึงนะครับเพราะว่าถ่ายคนเดียวนะถ่ายคลิปคนเดียว นะครับได้ละ นะครับมองเห็นไหมครับ มองเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวซูมนิดนึงซูมนิดนึง ปึ๊บ ครับ เดี๋ยวดูนะครับดูการเปลี่ยนแปลง นะครับ ต่อจากนี้ไปเราจะทำการจ่ายไฟให้กับตัวขับนะครับมอเตอร์3เฟสเพื่อให้หมุนนะครับ ตอนนี้เราจะฟังเสียงเลยนะครับ เราเริ่มจ่ายเลยนะครับปึ๊บ สังเกตนะครับ แรงดันครับจะเริ่มขึ้น นะครับ ผมจะ ขับมอเตอร์ที่ความเร็วรอบ 1,500 รอบต่อนาทีนะครับ หรือถ้าดูจาก โวลต์มิเตอร์ทางนี้จะประมาณ50โวลต์นะครับนะ ตอนนี้เนี่ยแรงดันที่อาร์เมเจอร์ตัวเนี้ยสร้างขึ้นเนี่ย ก็ไม่เยอะนะครับประมาณสัก นิดหน่อยครับ นี่คือ100นี่คือ20นี่คือ10ประมาณ 6-7 โวลต์ 6-7 โวลต์นะครับ นะ 6-7 โวลต์ทางนี้นะครับ ทางนี้แอมป์นี่ศูนย์เลย ทีนี้เราลองมาปรับดู ค่าความต้านทานนะตอนนี้มันอยู่ตรงกลางนะครับถ้าผมปรับ ให้ลดค่าความต้านทานลงนะครับดูนะครับสังเกตนะครับ ลดค่าความต้านทานลงนะครับ ปรากฏว่าแรงดันเริ่มเพิ่มครับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆกระแสทางนี้ก็เพิ่มครับกระแสเพิ่มขึ้นนะครับ ลดไปจน เหลือ100โอห์มเนี่ยอาปรับค่าได้นะครับหรือลดไปจนศูนย์นะครับศูนย์นะครับ มันจะได้ประมาณ90โวลต์ DC ครับ90โวลต์ DC นะครับ ส่วนแอมมิเตอร์ แอมมิเตอร์ตรงนี้ครับ นะ แอมมิเตอร์ทางนี้เนี่ยตั้งไว้1แอมป์นะครับก็1แอมป์เนี่ย ก็กระแสก็จะประมาณ 0.1 ครับ 0.1 นะครับ 0.1 0.1 แอมป์นะครับนี่คือแอมมิเตอร์ นะครับ ทีนี้อันนี้คือเราลดค่าความต้านทาน นะครับ แล้วถ้าเรา เพิ่มค่าความต้านทานนะครับ เพิ่มไป ครับ แรงดันเขาลดลงเรื่อยๆครับแรงดันลดลงเรื่อยๆนะครับ ลดลงนี่หมายถึงว่า เส้นแรงแม่เหล็กลดลงนะครับเส้นแรงแม่เหล็กลดลงกระแสก็ลดลง นะครับทำให้แรงดันลดลงด้วย ครับนี่คือ การเปลี่ยนแปลงของการเอาตัวต้านทานมาต่ออนุกรมหรืออาริโอสตาตนะครับ นะ อันนี้ก็ จากการทดลองนี้นะครับพวกเราสังเกตนะครับการเพิ่มและลด แรงดันนะครับเกิดจากอะไรนะครับนะระหว่าง กระแสนะครับที่เกิดขึ้นแล้วก็แรงดันนะครับ ตัวแปรของมันก็คือตัวนี้ครับตัวต้านทานตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าเราทดลองให้เห็นว่ามันสามารถปรับเปลี่ยนแรงดันได้เนื่องจาก การเพิ่มลดของเส้นแรงแม่เหล็กนะครับ ครับเดี๋ยวเราลอง ลดค่าความต้านทานอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อจะดูว่าแรงดันมันยังคงสร้างได้หรือไม่นะครับ ลดลงไปครับลดลงไปค่อยๆนะครับ มีทฤษฎีบอกไว้ว่า แรงดันที่สร้างขึ้นมานี้นะครับ จะคงที่นะครับจะคงที่ จะไม่เพิ่มไปมากกว่านี้นะครับเนื่องจากว่า เส้นแรงแม่เหล็กเนี่ยเกิดการอิ่มตัวนะครับแรงดัน ก็จะเกิดค่าคงที่นะครับในค่าค่าหนึ่ง สำหรับ เครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงแบบกระตุ้นตัวเองนะครับแบบขนานนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ขอให้พวกเรานั้น บันทึกผลการทดลองนะครับแล้วก็สรุปผลการทดลองนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความรู้ในการต่อวงจรเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงนะครับแบบกระตุ้นด้วยตนเองนะครับชนิดขนานนะครับ DC Shunt Generator นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ ท้ายสุดนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับก็ขอฝากกด ไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับหรือกดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามคลิปต่อไปนะครับในใบงานต่อไปในการทดลองนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ